สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมรายการเดี่ยวๆกับชากินะครับ วันนี้ผมจะมาห้ามขำ ห้ามขำกับมีม ผมจะมาดู คาร์ลอส PPM และห้ามขำนะครับ ใครขำกดไลค์นะครับ ใครขำอ่ะ ใครขำกดไลค์นะครับ โอเคมาเริ่มกัน
รายการที่สูญพันธุ์เพราะโดนระเบิดนิวเคลียร์ลงไปเมื่อ 5 เดือนที่แล้วแถมตอนนี้เรามี Reddit รีวิวมาแทนที่แล้วแต่หลายคนก็ยังขอรายการนี้อยู่ ฉะนั้นเราจะมาลองกันอีกรอบสั้นๆแล้วกัน
ยังนะครับยัง
แกเกี่ยวกาดจังวะ เอ้ย ลืม เมื่อกี้ไม่นับเชียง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  Social credit Social credit ผม เมื่อกี้ผมไม่ได้หัวเราะไม่ได้อมยิ้มแล้วก็ไม่ได้ขำเลยทั้งนั้นครับผมแม่มีนี่กล้าแชร์กันได้ยังไงวะเนี่ย ขอบคุณครับ ให้วิดีโออธิบายคือแค่เห็นหน้าปกผมก็มีคำถามอยู่ในหัวเยอะแยะแล้วฮะใส่ที่บ้านเขาเป็นอควาแมนฮะต้องอยู่ใกล้น้ำใกล้ปลาไว้ แต่จะว่าไปอาหารปลาขนาดนั้นไม่เหม็นหรอวะเนี่ย แย่งปลากันเหมือนกับแย่งแมวตีกับหมาเลยเวรกรรมไหนลองพูดว่ามันใส่สิ
はい、万歳して。万歳。万歳。万歳。
การจะไม่ลืมอีกแล้วว่ารายการนี่รายการอะไร เมื่อกี้ดีโอปะทำไมมันเร็วขนาดนี้ คนเขาขี้อยู่มันก็ไปรบกวนเขาเนาะ ขอดูอีกรอบ แล้วโดนกระชากไปแบบนี้ขี้หักในฮะ ไวเกินบางคลิปมึงเนี่ยอีหอยหลอด ตอนแรกก็ไม่ฮาหรอก แต่พอดูเกิน3 ลูปอะ คือแบบ บางคลิปต้องรอให้สมองคำนวณก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นมันถึงจะฮา sound effect ตื้นๆแต่สามารถสื่อถึงวิญญาณของเราได้แบบตรงๆเลยเว้ยโชคดีที่ผมเป็นชายผู้แข็งแกร่งผู้ไม่เคยขำเลยแม้แต่ครั้งเดียวฮะอยากจะบอกสักคำว่ามึงรีบไปไหน
<laughs> โอ้ไม่นะ
ถ้าปั๊มหัวใจแล้วคนไข้ไม่ฟื้นนี่คือวิธีสุดท้าย ปล่อยมันจากความทุกข์ทรมานนั่นเพื่อนนี่คือทางออกสุดท้ายฮะไร้ความปราณีและไร้ซึ่งปาฏิหาริย์ให้มันรอดนี่คือวันเกิดเพื่อนสนิทเราจึงจะคิดแกล้งเพื่อนขำๆ
นี่มึงนี่มึง
ถ้าเกิดผมดูไม่ออกมันกลายร่างในตอนตรงกลางคลิปนี่คือแบบจะขำมากเลยนะเว้ยคือจะว่าไปเขาหาซื้อหุ่นแบบนี้กันได้ที่ไหนเนี่ยไอหุ่นฟางตุ๊กตาแบบเนี้ยผมจะเอามาทำเป็นมะเหมี่ยว
นี่
V2 แต่หาซื้อไม่มีเลยพิมพ์หาซื้อได้ไทยยังไงก็ไม่ได้ฮะผมต้องสั่งอเมซอนซึ่งสั่งอเมซอนนั่นหมายความว่าอีก8 เดือนนู่นนะกว่าจะมาเมื่อซิดหลอดใช้ Force ของเขา พลังสายฟ้าอินดีดนี่แหละซิดหลอดจึงทรงพลังครับผมเข้ารวมซะแมรี่เจนนั่นเธอหรือเปล่า Spider-Verse ฮะเมื่อสไปเดอร์แมนมีมากกว่า4คนแต่แมรี่เจนมีรอดชีวิตเหลืออยู่แค่คนเดียวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละครับผมอีกสักพักเราอาจจะได้ดู Civil War เวอร์ชันสไปเดอร์แมน only ฮะเมื่อท่านโพสต์รูปตัวเองในทวิตเตอร์
No, no. So now, so now,
It's not even that much.
no, no, no. You know you getting flamed right now, bro. Like they call, bro.
ทุกคนเชื่อไหมความคิดแรกที่ผมเล่นทวิตเตอร์ก็คือผมอยากหาอะไรดูหาที่มันเป็นภาษาไทย ปรากฏว่าแถบดิ้นฝั่งขวาแม่งมีแต่ดราม่าหมดเลย
โอ้โหสะดุดจัดเลย
เนี่ยผมย้ายมาอยู่ฝั่งญี่ปุ่นหมดละสบายใจขึ้นเยอะวงจรอุบาทของการห่มผ้าห่ม
โทรศัพท์กู
ไม่ว่าท่านจะห่มผ้าห่มแบบไหนท่านก็หนีชะตากรรมแบบนี้ไม่ได้หรอกครับผมห่มเต็มตัวก็ร้อนชิบหายผมคือตัว ก็หนาวชิบหาย ยื่นขามาก็จะมีบุกี้แมนมาดึงลงเตียงอีก ชีวิตโอ้โหมองอ่านอีกแล้ว เมื่อกี้คาดไม่ถึงว่ะ ดีเจป๊อปแปมอนาคตผมอยากเป็นสกีเหล็ก เกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยอนาคตพ่อหนุ่มคนนี้ไปได้ไกลแน่นอนครับผมสกิเหล็กต้องยอมยกพรมแดงให้ฮะโฆษณาปี 2021 บีไล ผมมีคำถามมากมายในคลิปนี้ฮะ
What?
หนึ่งเลยก็คือปลาวาฬมันมาทำแมวอะไรกลางทะเลทรายนี่คือโรงเรียนของผมเมื่อเขาแบนกระเป๋าสะพาย
空に
พุงหมา
輝く星を見上げながら
ถังขยะ กล้วย
抱えてた気持ちを
M&M What?
何も言ってくれ
เย้
ないけど悲しい。
ไปแล้วโทรศัพท์กูไปแล้ว
นี่แหละที่เขาเรียกว่าสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ฮะ
ไปแล้ว มันไปแล้ว
เอาอีมั่งดิป้าผมฝันว่าอยากเอาตู้เย็นไปโรงเรียนมานานแล้วฮะ
โอ้ยคนด
ถ้าที่ไทยแบนจริงๆเสร็จกูแน่บอกไว้ก่อนพระเจ้าช่วยผมไม่มีวันจ้างคนตัดต่อแบบฟรีแลนซ์อีกแล้ว
ู จะดูรู้เรื่องวะเนี่ย
I'm never paying for a Fiverr editor ever again. What the fuck is this?
Hello, Bozo. Oh my god! ไม่ว่าใครก็ตามที่ตัดต่อครับบอกไว้ก่อนเลยว่านี่ได้ผลครับเขาแชร์กันแล้วดิวิว180,000ละประชันอาวุธใครแข็งแกร่งกว่ากัน เพิ่งใช้เป็นสดๆร้อนๆเลยฮะ เฟกถูกต้องไม่มีอะไรแข็งแกร่งไปกว่าสูตรโกงแล้วฮะ เมื่อท่านโจมตีศัตรูจงเลือกที่จุดอ่อน ผมก็สงสัยเหมือนกัน อันนี้ผู้ชายแล้วใช้ลูกโป่งดันเอาหรือว่าอะไรเนี่ยคุณภาพในแต่ละคลิปนี่ดีซะเหลือเกินทำไมคลิปเหมือนเพิ่งออกมา 18 ปีที่แล้วแฟ่
ไหวไหมเนี่ยโทรศัพท์กู
เล็บเดียวมันได้เพื่อน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแค่จะเป็นแบบ อย่างนี้เฉยแบบมุกเด็กๆอะไรประมาณเนี้ยผมไม่อยากรู้ว่าเครื่อง ว่าเฟิร์มมันจะระเบิดแอชชี
โอ้ยกล้องหายแล้ว
แก้มก้นนี่สะบัดไปหมดเลย
Alexa, ให้ผมฟังหน่อย Fart for me.
Okay, here's Big Fart.
Oh shit.
That was a deep one.
Oh yeah.
Shall I play another fart sound?
ไม่
Yeah, give me another one.
What the
ไม่
fuck?
ตดอย่างงี้กูว่ามึงขี้ซะยังดีกว่า เราจะกินเฟรนช์ฟรายโดยที่ไม่มีซอสไม่ได้ ตัดได้เป๊ะมากไม่มีแม้กระทั่งเสียงกรีดร้องเลยเว้ยเออเว้ย perfect cut scream ที่ไม่มี scream ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า ลองดูดีกว่าคลิปผมว่าเราต้องขยาย perfect cut scream เป็น perfect cut เฉยๆละ ไอ้เพื่อนชั่ว วันว่างๆของสไปเดอร์แมน ไปในเรื่องคลิปต่อไปเหตุด่วนเหตุร้ายเขาต้องมาก่อน สไปเดอร์แมนคนเมื่อกี้หรือเปล่าวะไหนบอกว่าวันนี้ว่างไงเพื่อน สุขสันต์วันเกิด มา Happy birthday! ไม่ผ่านฮะ นกพิราบที่นี่อันตรายเป็นพิเศษ
Aí, ó, essa é a casa.
Olha a casa.
Tem as paredes aqui, ó. Não tem nada. Viu? Não tem nada.
นกพิราบที่นี่ขี้เป็นก้อนอิฐว่ะอันตรายจริงๆที่นี่ ไม่น่าพวกวิศวะเขาต้องใส่หมวกครับผม ระวังนกท้องผูกที่ขี้เป็นอิฐขี้ใส่หัวนี่เอง
อะไรวะ
ตลกกันมาก ตลกมาก เฮ้ยเขาขำอะไรกันแบบนี้เหรอวะเนี่ย ฮะ อันนี้ตลกพี่ดูให้จบ
ครับ ใครดูแล้วสมองไหลนะบอก